ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาซาทาดะอิชิครับได้ออกมาเตรียมเคลียร์ใจกับทางด้านธีราทรและทางด้านลีบินสุรกาและแอบเสียดายอยู่เหมือนกันครับว่าฮานฉลองแชมป์ต้องล่มไปในนัดล่าสุดแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านมาซาทาดะอิชิครับกุนซือของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสียดายหลังล่าสุดพลาดท่าถูกทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดบุกมาเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาครับทำให้ไม่สามารถการันตีคว้าแชมป์ลิเวอร์พูลลีกในฐานะที่เล่นในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เลยครับโดยปราสาทสายฟ้าครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนาทีที่ห้าสิบสามจากทางด้านจุดโทษของสุภโชคสารชาติและยังได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นหลังธนาธนศักดิ์ศรีใสครับถูกใบแดงไล่ออกจากสนามแต่อย่างไรก็ตามครับนาทีที่แปดสิบหกครับกลับพลาดท่าถูกทางด้านเชียงรายตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากฟรีคิกของทางด้านเกตซันทำให้งานฉลองแชมป์สมัยที่เจ็ดต้องเตรียมไว้ต้องล้มแหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านอิชิครับได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าเสียดายครับมีแต้มเดียวจากเกมในบ้านไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ในบ้านเรายังไม่นิ่งแน่นอนครับแม้จะยิงนำไปก่อนแต่ไม่สามารถครอบครองสถานการณ์ให้มันต่อเนื่องเอาไว้ได้ครับโดยนอกจากนี้ครับทางด้านอิชิครับยังพูดถึงผลงานที่ตกลงไปในช่วงหลังทั้งที่มีโอกาสการันตีแชมป์ตั้งแต่สองนัดที่ผ่านมาก่อนที่จะพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเลยครับว่าผมไม่สามารถรู้ได้ว่านักฟุตบอลรู้สึกอย่างไรแต่ผมเข้ามาทำงานเป็นโค้ชก็มุ่งเป้าไปที่การคว้าแชมป์ไม่ได้และที่ผ่านมาครับแล้วให้มันผ่านไปต้องเดินหน้ากันใหม่แต่อย่างไรก็ตามครับผมไม่แน่ใจว่าเรายังเหลือความมั่นใจอยู่ไหมแต่เรื่องช็อตในวันนี้ครับหนีแน่นอนเรายิงนำไปก่อนแต่มาเจอเหตุการณ์ท้ายเกมเรื่องนี้จึงต้องทำให้ลูกทีมเกิดอาการช็อกเลยครับและท้ายที่สุดครับเมื่อถูกถามถึงช็อตที่สองลูกทีมอย่างทางด้านธีราทรบุญมาทันและทางด้านลีบินสุรกาครับมีปัญหากันเองจนเพื่อนๆต้องเข้ามาห้ามครับกุนซือจากญี่ปุ่นก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นผมยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่จากนี้น่าจะสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอนแหละครับและทั้งนี้ครับสถานการณ์ลุ้นแชมป์ปัจจุบันของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับต้องการอีกเพียงแค่สองคะแนนจากสองนัดสุดท้ายเตรียมบุกไปเยือนหนองบัวพิชญ เอฟซีในวันที่สิบเมษายนนี้ต่อด้วยบุกรังสุพรรณบุรี เอฟซีครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมาต่อกันทางฝั่งของทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดกันเลยครับเมื่อทางด้านผอ.ปั่นครับผู้อำนวยการของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับเลยครับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะขวางทางแชมป์ของบุรีรัมย์แต่ทีมที่น่าจะดีใจน่าจะเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมากกว่าเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านคุณชินวัฒน์ครับผู้อำนวยการของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับเลยครับว่าลูกทีมมาสู้อย่างเต็มที่โดยไม่ได้โฟกัสการขัดขวางคว้าแชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หลังบุกไปเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในเกมริเวอร์ทดี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านลีโอเชียงรายครับที่ยังมีลุ้นทำอันดับไปเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียในฤดูกาลหน้าสู้กับปราสาทสายฟ้าได้อย่างสนุกในเกมที่เจ้าบ้านต้องการสามคะแนนเท่านั้นเพื่อการันตีคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่เจ็ดไปครองนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านผู้อำนวยการของทางด้านสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าเชียงรายพยายามโฟกัสที่ทีมของเราเองแต่มาประจวบเหมาะกับสถานการณ์ถ้าบุรีรัมย์ชนะเชียงรายพวกเขาจะได้แชมป์ทุกคนเห็นลูกเกมทีมเราเป็นรองมากครับโดยครึ่งหลังครับเราพยายามแก้เทคนิคและมาเสียจุดโทษพร้อมใบแดงมันค่อนข้างที่จะค้านสายตาแต่ชื่นชมทุกคนครับที่สู้เกินร้อยจนยิงประตูตีเสมอได้และทั้งนี้ครับเรามองสองเกมที่เหลือครับด้วยการทำให้ดีที่สุดแต่ถ้านัดหน้าต่อไปเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี พวกเขากำลังหนีตกชั้นแต่มันเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านซึ่งเรามีฟอร์มในบ้านไม่ค่อยดีอยากเก็บชัยชนะให้เป็นของขวัญขวัญใจแฟนบอลเพื่อไปต่อยอดในศึกของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและประสบการณ์ที่ผ่านมาครับทีมเราจะมีแรงจูงใจและความท้าทายในการทำให้ดีที่สุดรวมถึงในเกมลีกครับด้วยเลยครับโดยทั้งนี้ครับผมคิดว่าทีมที่ดีใจน่าจะเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมากกว่าไหมทีมของเราทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ได้มาขัดขวางแค่มาเล่นแบบเต็มที่เท่านั้นแหละครับและสำหรับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับรั้งอันดับที่สี่ของตารางมี สี่สิบสาม คะแนนจาก ยี่สิบแปด เกมมีโปรแกรมลงเล่นในศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับประเด็นนี้ต้องให้เครดิตของเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม กันด้วยครับเมื่อมีรายงานแหละครับว่าทางด้านเจนโจเกเซน ตัวออกทีมชาติก่อนทางด้านภูพานเตรียมที่จะ comeback สู่ไทยลีกในซีซั่นหน้าแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจนโจเกลเซนครับกองหน้ากัปตันทีมชาติภูพานของทางด้านเคราบาทีมในศึกอินเดียซุปเปอร์ลีกจะกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จากการเปิดเผยของคุณทางด้านสราวุธเขตนอกเอเจนต์ดังบริษัทของทางด้านไตรโมทีฟเอเจนซี่จำกัดโดยขณะที่ทางด้านเอเจนต์ตั้มครับได้เผยว่าแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของทางด้านภูพานได้รับความสนใจจากสโมสรระดับไทยลีกและใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเลยครับแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อทีมได้ตามมารยาทเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจนโจเกลเซนครับเคยสร้างความงืองามเมื่อได้รับการเซ็นสัญญาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า ก่อนถูกปล่อยไปให้อยู่กับทางด้านซูรินซิตี้ในศึกดิวิชั่นสอง โดยเจ้าตัวลงเล่นไปถึง สิบเอ็ด นัดยิงไปถึง เก้า ประตูก่อนย้ายไปร่วมทีมทางด้านสตูลยูไนเต็ดลงเล่นไป เจ็ด นัดทำไปได้ สาม ประตูเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นครับทางด้านเจนโจเกลเซนครับได้ย้ายไปค้าแข้งหลายสโมสรในบ้านเกิดและลีกอินเดียโดยมีบทบาทเป็นผู้เล่นคนสำคัญให้กับทุกสโมสรและฤดูกาลหน้าครับก็เตรียมกลับมาพิสูจน์ตัวเองในเมืองไทยอีกครั้งอย่างแน่นอนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมาทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อทางด้านบิ๊กบอลครับได้ออกมายืนยันแล้วครับว่าทางด้านเจ้าชายฟาอิคจะอยู่กับชลบุรีต่อหรือไม่ในซีซั่นหน้าแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านคุณสันติสิงห์ทองครับผู้จัดการทีมของทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ได้ออกมายืนยันเองนะครับว่าทางด้านฟาอิคเจฟฟี่โบเกียยังอยู่กับทางด้านทัพฉลามชลต่อในฤดูกาลหน้าอีกหนึ่งซีซั่นเป็นอย่างน้อยแน่นอนนะครับโดยสัญญาที่เซ็นไว้นั้นจะหมดสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ครับจากผลการจับฉลากประกอบคู่ระหว่างลีกครับรอบรองที่ชลบุรี เอฟ ซี ได้พบกับ พี ที ประจวบแชมป์เก่านั่นคือคีแมนชลบุรีเชื่อว่าทีมจะผ่านเข้าสู่รอบชิงและทีมงานที่นำโดยทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบเสิร์ตและนักเตะทุกคนก็จะพาทีมมีลุ้นได้ชูทางด้านโทฟี่ในรอบ สิบสอง ปีครับหลังเคยได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยหนล่าสุดแบบเดียวๆไม่ใช่แชมป์ร่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ